สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องปองปายสู่ผู้ทุกคนครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ครับผมมื้อนี้เราจะมาเฮ็ด เมนูพิเศษครับ เมนูพิเศษครับ สำหรับใครที่ชอบขนมปังครับผมขนมปังครับ เนี่ย เดี๋ยววันนี้เราจะมาเฮ็ดแซนด์วิช เดี๋ยวเราจะมาลองทำแซนด์วิชกันดูครับ เฮ็ดอาหารฝรั่งเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ นี่ครับ ใส่มายองเนสครับมีขนมปังแล้วก็มายองเนสครับใส่เข้าไป นี่ เราเป็นคนทำครัวเราต้องทำได้ อันนี้เป็นสลัดมันฝรั่งครับ สลัดมันฝรั่ง ถ้าผู้ใดอยากรู้วิธีการเฮ็ดสลัดมันฝรั่ง เดี๋ยวมื้อหลังเราจะมาสอน นี่ครับแล้วก็ใส่ด้วยมะเขือเทศครับ นี่นะพี่น้อง เราก็จะปิดไปก่อนหนึ่งชั้นครับผม วันนี้เราจะใส่ เป็นไก่ครับไก่ อกไก่ย่างเน้นๆเลยพี่น้อง นี่ครับ อกไก่ ตามด้วยมายองเนส นี่ครับ ใส่ชีสแผ่นครับ เปิดกล้องนี่ครับ <laughs> ใส่ชีสแล้วเราก็จะมาใส่ แฮม นี่ครับมันสิได้สวยๆครับ ได้พี่น้อง สำหรับใครที่ชอบมันฝรั่งเราก็จะใส่นี่ครับมันฝรั่งทอด เฟรนช์ฟรายลงไป นี่ครับเราก็จะปิด ก่อนจะปิดเราทามายองเนสก่อน เพื่อความอร่อยครับนี่ ครับเราก็จะปิด ทีเราก็จะห่อครับห่อได้พี่น้องห่อเลย นี่ครับห่อแบบนี้ครับ บางคนว่าคือสิกินได้เดี๋ยวดูขั้นตอนต่อไปครับ ห่อให้อย่างนี้เลยครับ นี่ครับเราก็จะได้แบบนี้ อ่ะเก็บไว้ก่อนครับอันนี้เก็บไว้ก่อน วิธีการเฮ็ดกันเลยครับแซนด์วิช เนี่ย เราเป็นคนทำครัวครับผมต้องเฮ็ดได้ทุกครัวครับ วันนี้เราจะมาทำอาหารฝรั่ง นี่ครับแซนด์วิชขนมปังครับขนมปังแผ่น ใส่มันสลัดครับ มันสลัดนี่สิเป็นสไตล์ของญี่ปุ่นครับ นี่ครับ ใส่เข้าไปครับ ตามด้วย สีเขียวครับผักสลัดสีเขียว เนี่ย ต้องตามด้วยมะเขือเทศ นี่ครับ นี่ แล้วเราก็จะปิดด้วย ขนมปังอีกแผ่นหนึ่งครับ เป็นแซนด์วิชนะพี่น้อง แต่ว่า ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้ครับนี่ครับวันนี้เราจะทำเป็นแซนด์วิชปูอัดสลัดปูอัดแซนด์วิช นี่ครับบ่แม่นอาหารฝรั่งอย่างเดียวเลยครับ ฝรั่งผสมญี่ปุ่นนี่ ปูสลัดปูอัดเน้นๆเลยครับ นี่ ตามด้วย นี่ครับ อะโวคาโดครับเนี่ย ต้องเฮ็ดให้มันได้ทุกครัวนะครับพี่น้องเด้อ ผู้ใดมักเฮ็ดครัว เสร็จแล้วเราก็จะปิดด้วยนี่ครับชีสแผ่น นี่ครับปิดเข้าไป แล้วก็จะปิดด้วย นี่ครับขนมปังอีกแผ่นหนึ่ง ดูครับปิดเลย นี่ครับ นี่ใส่มันไหลออกห้องก็ไม่ต้องตกใจครับ เดี๋ยวเราก็จะห่อ นี่ครับ ห่อเลยพี่น้อง ห่อเข้าไปครับใจเย็นๆครับไม่ต้องรีบ ครับ นี่ครับ ห่อแล้วก็กลับขึ้นมาอย่างเงี้ยครับพี่น้องเนี่ย นี่ได้สองอันแล้ว อันนี้เป็นไก่อันนี้เป็นสลัด ต้องไปสองอันกับพ่อครับวันนี้ ทำการตัดครับ ปกติแซนด์วิชนี่เขาจะตัดสามเหลี่ยมเนาะ แต่นี่เราจะตัดตรงๆเลย เราไม่ตัดแบบสามเหลี่ยมแต่เราจะตัดแบบนี้ เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับพี่น้อง เนี่ยเบิ่งครับ เบิ่ง เห็นสีมั้ยครับดูครับ เป็นไงครับสีสันสวยงาม เราจะเพิ่มมูลค่ามันด้วยการใส่เนี่ยครับ ใส่กล่องเนี่ย นี่ครับมันก็จะประมาณนี้ครับเห็นไหมครับ ดูหน้าตามันนี่ครับ เนี่ย มันจะเป็นสั้นเป็นสั้นนี่ครับ สลัดปูอัดครับแซนด์วิชมีชีสอะโวคาโดครับ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกอันหนึงครับอันนี้เป็น ไก่ครับ chicken
ไม่ต้องตัดให้ขาด
ไม่ต้องตัดให้ขาดครับ ตัดเราจะตัด แล้วก็พับครึ่งเนี่ยดูครับ อันนี้ดูครับสีสัน
น่ากิน
ดูความน่ากินของมันครับ เดี๋ยวใส่กล่องให้ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดอยากเอาไปเฮ็ดขายก็ลองเอาไปเฮ็ดเบิ่งได้เด้อครับเด้อ นี่ครับดู อันนี้เป็นมันสลัดครับตามด้วยผักสลัดครับ มะเขือเทศนี่ไก่ย่างครับไก่ย่างแล้วก็มีชีสมีแฮมแล้วก็มี potato ดูครับดู นี่ครับ ขอบคุณครับผมที่ติดตามเฮาครับผมขอบคุณครับขอบคุณ FC ทุกท่านครับผม แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับกับเมนูใหม่ๆเด็ดๆครับผม อันนี้ฝากไว้ครับสำหรับคนที่มักชื่นชอบครับผมขนมปัง ทำเป็นอาชีพขายได้แล้วเจอกันครับสวัสดีครับ